คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่7ถึงแถวทีจะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า318จะน้อยกว่า589 589จะน้อยกว่า723 723จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว20 20เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกือซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือน3นี้ เลขท้ายสเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าอ้ยเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช้เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนําช่องสิบเก้ายี่สิบมาใส่ตรงนี้แทน สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปากกลัก10บล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1นมิถุนายน2567หสำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรดับมาแล้ว59งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่2บวกด้วยแถวที่5บวกด้วยแถวที่7บวกด้วยแถวที่12และบวกด้วยแถวที่18ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับปักหลัก10ล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16ทธันวาคม2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1ทธันวาคม2564 7บวก5เป็น12 12บวก4เป็น16 16บวก5เป็น21 21 บวก0เป็น21ก็จะได้เลขดับ1เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16ทธันวาคม2564ออก8 3 1ไม่ตรงกับ8ดับปากหลัก10ล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง60ได้เลขดับ7 7ก็ไม่ตรงกับ6ดับปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบล่างงวดวันที่1มิถุนายน2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16พฤษภาคม2567 0บวก9เป็น9 9บวก0เป็น9 9บวก7เป็น16 16บวก5เป็น21ก็จะได้เลขดับ1ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่3บวกด้วยแถวที่14บวกด้วยแถวที่17บวกด้วยแถวที่1 8และบวกด้วยแถวที่20สได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปากหลักสิบล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16ทธันวาคม2564กก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่1ทันวาคม2,564 7บวก3เป็น10 10บวก4เป็น14 14บวก0 4, เป็น14 14บวก2เป็น16ก็จะได้เลขดับ6เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16ทันวาคม2,564ออก8 3 6ไม่ตรงกับ8 ดาบปากหลักสิบล่างเป็นงวดที่หนึ่งต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนเเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท so ้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง6 0ได้เลขดับ9 9ก็ไม่ตรงกับ6ดนับปากหลัก10ล่างเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปากหลัก10ล่างงวดวันที่1มิถุนายน2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16พฤษภาคม2,567 5บวก4เป็น9 9บวก8เป็น17 17บวก5เป็น22 22บวก0เป็น22ก็จะได้เลขดับ2ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่3บวกด้วยแถวที่4-2ครั้งบวกด้วยแถวที่17และบวกด้วยแถวที่20ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับฝากหลักสิบล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16ธันวาคมสต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่3 บ้ายหกสิบเวกสเป็น9 9้เบวกสเป็น11 11อบเวกสเป็น15 15้บวกสเป็น17ก็จะได้เลขดับ7เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16บธันวาคมสองพออก8ปดสาไม่ตรงกับ8ดับปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง60ได้เลขดับสองสองก็ไม่ตรงกับ6นดับปากหลักสิบล่างเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับปากหลักสิบล่างงวดวันที่1มิถุนายน2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ5บวก6เป็น11อ 11บเวกหเป็น17 17จบเวกแปเป็น 25, 25่สิบหบวกศเป็น25ก็จะได้เลขดับ5ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ดประกาหน่วยล่างก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดยลน์ i อของผมนะครับ ad 9 hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อตอไปก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนในบุลายเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนในเพื่อนซ้นะครับ โดยไลน์ไอของผมนะครับ ad812cxwqb มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน qr code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนปักหลักร้อยบนปักสองตัวบนแล้วก็สาตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลัก10บล่าง2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บบนหลักร้อยบน2ตัวบนแล้วก็เลขดับ3ตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่น,น,นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ